จ้า เราก็จะมาดื่มกาแฟสด ดูบรรยากาศรอบๆร้านพี่ป้อมนะจ๊ะ open air จ้า หน้าโรงเรียนมัธยมในอำเภอเลยจ้า นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมที่ไทบ้านบันเทิงโชว์มาเรียนนะคะม.3 ที่นี่แหละจ้ะ กว้างใหญ่ไพศาล ทะลุไปนี่ก็จะเป็นเขตอำเภอห้วยทับทันนะคะ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอจ้า พาดูบรรยากาศในตลาด ข้างหน้าก็จะเป็นร้านขายปิ้งไก่ ไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทันนะจ๊ะ เต็มไปหมดตลอดสุดอำเภอเลยจ้า สวัสดีจ้าพบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ สวัสดีพี่ป้อมเอาคาปูชิโน่เย็นค่ะ พออยากกินร้อนด้วยไหมนั่งกินนี่ได้ไหมคะ เอาร้อนหนึ่งแก้วกินนี่แล้วก็เย็นกลับบ้านค่ะ มีขนมนมเนยเยอะแยะ นี่เรามาดูเครื่องทำกาแฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนู เราก็จะมาดื่มกาแฟสด แล้วก็มาดื่มกาแฟกันนะคะ ก็ใส่น้ำอ้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทบ้านบันเทิงโชว์แล้วพบเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ด้วยนะคะ สวยๆงาม